โฟนด้วย ขันเงินอย่าเพิ่งครับ นี่ สวัสดีครับวันนี้พามาดูลำโพงบลูทูธ สุดคุ้มจาก Shopee นี่เลยมาพร้อมกับไมโครโฟน นี่ไหนขันทองฮัลโหลฮัลโหลอะไรเลย <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล ขันเงินทำอะไรครับ เดี๋ยวป๊าเปิดเพลงให้ฟังนะ นี่ ได้มา1,000เท่าไหร่นะหนู1,200ประมาณนี้นะฮะใน นี่ ใน Shopee ลำโพงบลูทูธอย่างคุ้มเลยตัวนี้โอ้โหเสียงดีด้วยมีไมโครโฟนด้วย ขันเงินอย่าเพิ่งครับ นี่ หกตา อ้าว ขันเงินปิดทำไมครับ เอาขันเงินปิดทำไมเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะก่อน กดเปิดตรงนี้นี่ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธตรงนี้ นี่ เดี๋ยวก่อนครับน้องลงก่อนเร็วน้องลงก่อนเร็ว น้องลงก่อนเร็ว น้องฟ้าเปิดเพลงฟังแล้ว นี่สามารถร้องคาราโอเกะได้นะ โอ้ย โอ้ย โอ้โหร้องเพลงดิลูก ร้องเพลงร้องเพลง น้องไม่กดไม่กดเล่น หมดตัวแล้ว เสียงดีจริงๆใน Shopee นะใน Shopee นะครับราคาถูก คุณภาพดี
บ๊ายบาย